คน
ว่าบ่เป็นเด้อ
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สบายดี
เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องจ้า เฮาบ่ฮู้จัก <laughs> ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง
เพิ่นเถิบเอาพี่น้อง จนเจิบเอา ตะกี้นี่เพิ่นเว้าบ่ถูก
เรียนเป็นสองแถว
เตรียมแล้วพี่น้อง เตรียมเข้าไปข้างในแล้วจ้ะ
เรียนเป็นสองแถว เรียนเป็นสองแถว
จั่วเนาะ
สองแถว อย่าซ้อน
เฮาต้องเอิ้นจั่วเด้เนาะ
ย่าทองแท้เพิ่นมาแล้วพุ่นเด้ พายถุงนั่น สอง
สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งด้านทางในเด้อจ้ะพี่น้อง
นั่งเรียนเป็นแถวเบิ่งดู แถวสองมานี่โลดนะ เอานั่งเบิ่งดู โอ้ย เอามา มา มาเรียนอีกแถวหนึ่งนี่ เอามาอีก ให้มันเป็นแถวเบิ่งดู หันจะยับเข้าหลาย อย่ายับเข้าหลาย มันบ่เป็นแถว เดี๋ยวมันจี้กันโพด
ก็เริ่มวิธีหับ ขันแปดกับขันห้า
เอานั่งจบๆ ดู นั่งเบิ่งดู เฮ็ดงึกงักงึกงักอยู่
เฮือนย่ากะนะ
จั่ว จั่ว จั่วแท้ก็มาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
ย่ากะนะ
ย่ากะนะ
ก็นั่งรถมา ส่วนกาน่าก็นั่งอยู่ในเฮือนแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
มาอีกแล้ว
ตามจารีตฮีตคอง
มาดุมาดัน
สาธุ เอาพระเดชพระคุณ
เตรียมแล้วได้พี่น้อง เพิ่นเทศน์แล้วนะ
โอ้ยเนาะ นี่ นี่
เตรียมไปแล้วพี่น้อง
ค่อยๆ พวกขมุนแดดนี่ ไป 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 เอาย่างบ่นี่บ่ เอารถไปนำเลย
ขี่รถไปหยัง
ขี่รถบ่
จั่วหน้าออกมาแล้วพี่น้อง
เบิ่งซองซอง
ซองซอง
ซองซอง
มีคมมืออีกได้
เอากับเพิ่นเฮ็ดอันนั้นได้
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดอันนั้นบ่
ต้องเกี่ยมคมได้ ต้องเกี่ยมคมตามศาสนาพุทธ
แม่นแหละ
เพิ่นต้องเกี่ยมต้องคมบ่
เริ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มไปเลยเด้อจ้ะ
เริ่มเคลื่อนแล้วเนาะ
เริ่มเคลื่อนแล้ว
คือเด่นเอาไปใส่เกลือ
มันฮ้อนตีน แม่ออกก็เริ่มแล้วพี่น้อง
บ่ได้ค่าหยังเลยเนาะ
นี่ก็เริ่มอันขนศพย่าขึ้นรถแล้วพี่น้อง
หมากพร้าวเด้อ หมากพร้าวอยู่ในไส มาเด้อ หมากพร้าวนั่นนะ มาเด้อ เว้าเล่อๆ นี่คือได้กัน
อ้นก็ได้เป็นมือกล้องให้อันกาน่า โอ้ จั่วหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ลืม ลืม ลืมพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยนะ เพราะว่าเพิ่นเป็นจั่วแล้วเด้อนะ แดดขนาดเลยจ้าพี่น้อง อ้นกับน้าสาวก็ลืมถือกุ๊บมานำ ฮ้อนแดดขนาดเลยแหละ เริ่มเคลื่อนแล้วเด้อพี่น้องจ้า อันน้าสาวกับอ้นก็สิขี่อันรถจักรนำก้นเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ตาย เฮาก็แห่ไปนำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คน
ส่งเราไปเกิดที่ยูทูบเนาะ
อ้นก็ได้เป็นตัวแทนจับเป็นมือกล้องให้จั่วหน้าเด้อพี่น้อง
จั่วกาหน้า
จั่วกาหน้าเด้อจ้า นี่ก็สิมาด้านหลังเลยจ้ะพี่น้อง มาพากันแห่มา โอ้ โอ้ ตาย ตาย ลุงเป็ดเลยพี่น้อง อันนี้อันมาทางลัดเด้อพี่น้องเด้อ มาทางลัด เพราะว่าอันเฮาสิไปลัดทางหน้าเลยพี่น้อง
ลัดทางหน้าเลยพี่น้อง
นี่ทางหลังก็เพิ่นกำลังทยอยนำมาคือกันพี่น้อง ทางไปปราสาท นี่ก็บ่าววันกับอันลุงเป็ด บ่ใส่กันน็อกอีกบ่าววัน ฮ้อนแดดแล้ว นี่เด้อพี่น้องเด้อ รถจั่วอันนำหน้ากำลังมา อ้นกับน้าสาวเลยมาลัดทางหน้าเลยจ้ะพี่น้อง
ไปได้ไหม
โอเค อันนี้เฮาก็นำหน้าไปเลยจ้ะพี่น้องจ้า ไกลพอสมควรอยู่ได้เนาะ ปราสาท คนก็มาถ่าทางด้านหน้าแล้วจ้ะพี่น้อง มาฮอดแล้วบัดนี้ปราสาทพี่น้องจ้า เพิ่นก็ได้เริ่มแห่มาฮอดแล้วพี่น้อง เพราะว่าหลังจากหั้นเพิ่นก็พากันทยอยอันลงมาแบบแห่มาเอานะพี่น้อง ทยอยลงแต่รถหั่นแหละ ศิริวัฒน์
ศิริวัฒน์ก็ต่าง
แม่นบ่
ผู้เว้านะ สัปเหร่อ สัปเหร่อ
สัปเหร่อเด้อจ้ะพี่น้อง ย่างมาก่อนหมู่
หว่านมาเด้อทางนี้
หว่าน หว่าน หว่าน
เก็บเอาขนมก่อนพี่น้อง เก็บเอาก่อนพี่น้องจ๋า มาแล้วต่อพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนเด้ จัวกันนะ
เห็นบ่ เขามาก่อนเนาะ เขาได้เก็บเอาเงินโชคเงินลาภ
เอาได้เงินโชคเงินลาภแม่นบ่
ได้เลย
โอ้ ข่อยได้หลายเติบได้ข่อยนะ
บ่ได้ใจเจ้าฮะ
ใส่ได้หลายปานใดเจ้า
นี่ได้อัน เพิ่นว่าเงินโชคเงินลาภเนาะ เพิ่นให้เองให้หยัง
ข่อยได้หลายใบเติบได้ข่อย
หลายใบเติบบ่เจ้า
เออ
สามใบพี่น้อง ใบ 500 กีบ
ข่อยได้บักหลายหนึ่ง ที่นี่เห็นอันจั่วหน้าหัวขวัญอันแม่ออกอ่อน <laughs> ใส่เก็บขนม
เราเก็บขนมกันเนาะ ไวๆ เลย สะอ้อนก็ไวขนาด
เก็บปุบปับปุบปับหมดแล้วพี่น้อง
อ้นหักเอาไม้ไหมอ้น คนลาวเขา
หักเอาไม้บ่
หักเอาไม้
<laughs> โอนได้แล้ว เอาหลายบ่ เอาประมาณกำหนึ่งก็ยา
กำหนึ่งพอแล้ว สำ
เอา เออ หักให้ข่อยนี่
หักแล้วแบ่งกันนะ
เฮาก็ได้หักเอาไม้อันไปวาง แม่น้อย <laughs> บอกแนวนั้นเด้อพี่น้อง
คนเอาน้ำดีโดบ่
ซื้อน้ำเอาดีโด
เอาน้ำดีโดนั่นเด้อ
พอแล้ว
พอแล้ว
ข่อยพอแล้ว
เข้าในอีกเนาะ
สิย่างเข้าไปในอีกเนาะ ที่เฮาถ่ายนี่ก็มันก็ดีอย่างหนึ่งเด้เนาะ น้าสาวเนาะ เป็นอันบันทึกอันแต่ละเดือนแต่ละปีหั้นนะ
แม่มันจะรู้จักว่าเราเสียเดือนใด
ภาพนี่ก็เป็นอันบันทึกที่อันจั่วหน้าได้บวชกับย่าเนาะ
ຊ່າງ.
ໂອ້
ໂອ້ຍ ລືມເຫັນ ອັດໜ້າອັດຕາຄັກ.
ຊ່າງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ມາກັບໃຜ?
ຮະ?
ຊ່າງພີ ຊ່າງພີ
ຊ່າງພີ ພີ່ນ້ອງຈ້າ.
ມາກັບທີມງານອ້າຍນ້ອງເພິ່ນນີ້ລະ.
ເອີ ແຕ່ວ່າຜູ້ທາງຫຼັງ
ຫົວໜ້າເພິ່ນ
ບໍ່ທັກກັນເລີຍ. ໂອ້ຍ
ເອົາກະທັກເດ້ ກະທັກຢູ່ນີ້ເນາະ.
ຕອນນັ່ງພຸ້ນບໍ່ທັກກັນ.
ແລ້ວກໍໄດ້ໝ່ອງ ໄດ້ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງຈ້າ.
ຫຼັງຈາກເຂົ້າພິທີທາງສາສະໜາແລ້ວ ກະອາລາທະນານິມົນພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ ວາງດອກໄມ້ຈັນ ພ້ອມກັນນັ້ນກະແມ່ນຈົວບວດໃໝ່ ກະວາງດອກໄມ້ຈັນ ແລະກະແມ່ຂາວດັງແລ້ວກໍວ່າຄ່ອຍໆ ຈັບທຽນກໍມານຳພໍ່ພຸ້ມ.
ສ່ວນທາງນັ້ນເພິ່ນກະຖ່າຍຮູບເດີພີ່ນ້ອງຈ້າ. ແມ່ນລະ ຖ່າຍຮູບລູກຫຼານ.
ໄປມັນ
ເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປວາງດອກໄມ້ຈັນເດີພີ່ນ້ອງຈ້າ.
ໄປສະຫວັນພີ່ນ້ອງ.
ແດດຂະໜາດຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ແລ້ວ ໄປເດີ ຈະຄູ່ໄປ ແຕ່ກໍໄປໂລດໄດ໋.
ໄດ້ລໍໃຫ້ແມ່ຂາວກັບຈົວວາງແລ້ວກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຜົມຈົນປຽກເຫື່ອ.
ບອກເອີຍ ໄມ້ຢູ່ທາງຕັງເດີພໍ່ໃຫຍ່.
ໄດ້ໄປວາງເລີຍເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ໃຫ້ໄປຂຶ້ນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າເດີ.
ບອກເລກໄທຫຼານ ລູກຫຼານ.
ຂໍເລກນຳ. ຜູ້ໃດກໍຂໍເລກຂໍເບີກັນໄດ້ພີ່ນ້ອງຈ້າ.
ບອກແຕ່ເລກກໍພໍ ບໍ່ຕ້ອງຫຼອກ.
ເອົາໄປໃໝ່ກ່ອນຢູ່.
ເຂົາກໍໄດ້ເຮັດນ້ຳອົບນ້ຳຫອມເດີພີ່ນ້ອງ ລ້າງມືລ້າງຫຍັງ ໄດ້ຕົບຫົວຕົບຫາງມື.
ມີບໍ່ສອງຂ້າງ ມີບໍ່ສອງຂ້າງ ເອົາຂ້າງນີ້ກໍໄດ້ ຂ້າງນັ້ນກໍໄດ້ເດີ.
ไปแจเกลือ หย่ำหมากเผ็ด กัดมีดกัดພ້าอยู่เฮือนเพิ่น
อ๋อ บัดนี้กับพิธีก็ได้แล้วเลยเด้อพี่น้อง ไทเฮาก็สิได้ทยอยเมือเลยเนาะ
ทยอยเมือหมดเลย
บัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชมทางช่องกาน่าและตาอุ่นเด้อจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย